สวัสดีค่ะ เรียนคะวันนี้เรามาขึ้นหัวข้อที่ 3 ในเรื่องของเรขาเบื้องต้นนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความชันของเส้นตรงนะคะ ความชันของเส้นตรง เราจะเห็นว่าเส้นตรงเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันนะ ถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันนะคะ มันจะมีอะไรเท่ากัน มันจะ smooth ต่อกันไปเลยใช่ไหมคะ เราเรียกว่ามันจะต้องมีความชันเท่ากันค่ะทีนี้ความชันมันคืออะไร ความชันก็คือตรงที่มันเอียงขึ้นไป เอียงขึ้นไปจากในแนวแกน x นะคะ ว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ ชันแค่ไหนนะคะชันมาก ชันน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาดูกัน สมมุติข้อนี้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างแรก เส้นตรงเส้นนี้เนี่ย ทั้งเส้นมันจะมีความชันเท่ากัน ไม่ว่าเราจะดูณช่วงไหน ณช่วงจุดไหนก็ตามนะคะ สมมุติว่านี้ครูดูจากจุดนี้ กับจุดนี้นะคะ ครูดูจุดนี้นะคะลูกดูจุดนี้กับจุดนี้นะคะ เราดูความชันว่ามันเอียงไปจากในแนวนอนเนี่ยเท่าไหร่ เรียนจะเห็นว่า การที่จะจากจุดนี้ นะคะ มาหาอีกจุดจุดหนึ่งมาหาอีกจุดจุดหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นดูซิมันห่างกันเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยถ้าครูจะเดินทางจากจุดแรกมาหาจุดที่2เนี่ยนะคะมันเดินทางลงมา1หน่วยลงมา1หน่วย ลงมาก็คือ-1เดินทางลงมา1หน่วย แล้วก็เดินทางไปทางไหนลูกไปทางขวาไปทางขวากี่หน่วยคะ1 2 3ไปทางขวาอีก3หน่วย ก็คือบวก3มันก็จะมาอยู่จุดนี้ นะคะเพราะจากอันนี้เราจะได้ความชันความชันใช้สัญลักษณ์คือตัว m นะคะความชันก็คือมันชันจากแกน y แบบขึ้นไปอย่างเงี้ยเท่าไหร่ชันขึ้นไปเท่าไหร่ก็คือความห่างจากแนวนอนเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่นั่นก็คืออะไรคะ-1ส่วน3นะคะคือมันเอียงจากตรงนี้ขึ้นมา-1แล้วในแนวแกน x อีก3นะคะเพราะความชันข้อนี้เป็นลบความชันติดลบอันนี้คือจากรูปเรานับจากรูปซึ่งไม่ว่าเราจะนับจากจุดใดๆก็ตามมันจะต้องมีความชันเท่ากัน เราเลยเลือกช่องที่มันแบบนับได้สะดวกนะคะเราเลยเลือกช่องที่นับได้สะดวกซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันคืออะไรลูกมันคือ y เนี่ยต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมลูกมันก็คือเดลต้า y เดลต้า y คือความต่างของ y นะคะหารด้วยในแนวแกน x เนี่ยเท่าไหร่นะคะจากนี่มานี่เท่าไหร่ก็คือความต่างของ x ก็คือเดลต้า x นั่นเอง อันนี้คือความชัน ซึ่งเดลต้า y ก็คืออะไรลูกผลต่างของ y คือ y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2 x 1 y 1กับ x 2 y 2เอามาจากไหน ก็เอามาจากพิกัดของจุดที่อยู่บนเส้นนี้นั่นแหละนะคะ มันก็จะเป็นความชัน ก็จะเป็นความชัน ลองดูว่าถ้าครูใช้อันนี้นะคะ ถ้าครูไม่ได้นับจุดเอานะ ครูใช้พิกัดของจุดจะได้ไหมสมมุติมันห่างกันอันละ1หน่วยเนาะลูกเนาะ อันนี้ก็มีพิกัดเป็นลบ1ลบ1ตรงนี้ก็มีพิกัดเป็นอะไรคะ2ลบ2 2กับลบ2นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความชันก็จะได้ y 1ลบ y 2ลบ1ลบกับลบ2นะคะ หารด้วย x 1ก็คือลบ1ลบ2นะ y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2นะคะ ออกมาก็จะกลายเป็น1ส่วนลบ3นะคะซึ่ง1ส่วนลบ3กับลบ1ส่วน3เท่ากันนะคะ เป็นจำนวนลบเหมือนกัน เป็นจำนวนลบเหมือนกัน ลองมาดูข้อที่2นะคะ ดูความชัน นักเรียนจะเอาจุดไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจุดนี้กับจุดนี้ถ้าเรานับเอามันจะนับไม่ได้นะ มันไม่ได้แบบจุดตรงพอดีกับพิกัดเนี่ยนะคะ เพราะอันนี้เราเลยเอาจุดที่ลงตัวเอา2จุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูถ้าเราใช้วิธีนับเอาเนาะ แปลว่าจะเดินทางจาก เนี่ย ลงมานี่ แล้วก็ลงมานี่จะแล้วก็ไปทางซ้ายจะเจอจุดนี้ ใช่ไหมคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ลงมา3หน่วยก็ได้ลบ3เดลต้า y จากนั้นเดินทางไปทางซ้ายอีก1หน่วย ก็เป็นลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นความชันเนี่ย มันคือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นลบ3ส่วนลบ1ซึ่งก็คือ3ซึ่งก็คือ3นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าคุณไม่ใช้วิธี วาดรูปเนาะ ถ้าเกิดเป็นพิกัดของจุด จุดนี้มีพิกัดอะไรลูก0ลบ1อีกจุดหนึ่งจุดนี้มีพิกัดลบ1กับลบ4โอเค ฮะครูก็จะสามารถหาความชันได้จาก y 1ลบ y 2ก็คือเดลต้า y ส่วน x 1ลบ x 2ก็คือเดลต้า x y 1คืออะไร คือลบ1 y 2คือลบ4ก็จะกลายเป็นลบ1ลบลบ4ส่วนด้วย0ลบลบ1ออกมาก็จะเป็นลบ1บวก4ส่วน1ก็คือ3เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเรียนสงสัยว่าแล้วอันไหนจะเป็น x 1 y 1อันไหนจะเป็น x 2 y 2ล่ะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ ถ้านักเรียนให้อันนี้เป็น x 1 y 1อันนี้ก็จะเป็น x 2 y 2นะคะ ถ้านักเรียนให้อันนี้เป็น x 1 y 1อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น x 2 y 2โอเคไหมลูก ความชันก็จะได้เท่ากันนะคะ ความชันก็จะได้เท่ากัน ทีนี้เราก็จะมาถึงการสร้างเป็นสูตรการหาความชันละนะคะ การสร้างเป็นสูตรการหาความชัน ถ้ามีรูปมาให้นักเรียนนับเอาก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีจุด2จุดก็คือ A B นะคะ A B อยากรู้ความชันระหว่างจุด2จุดนี้ ก็จะต้องดูว่า y ต่างกันเท่าไหร่หารด้วย x ต่างกันเท่าไหร่นะคะ มันก็จะได้จากสูตร y 2ลบ y 1หาร x 2ลบ x 1ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เมื่อกี้ หรือจะเอา y 1ลบ y 2หาร x 1ลบ x 2ก็ได้นะคะ เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่ถ้าเรียนเอา y 2ขึ้นก่อน ข้างล่างก็ต้องเป็น x 2ขึ้นก่อน ถ้าเอา y 1ขึ้นก่อน ข้างล่างก็ต้องเป็น x 1ขึ้นก่อน ค่าที่ได้มันจะเท่ากัน ค่าที่ได้มันจะเท่ากันเนาะ ลองมาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1ถ้ามาเป็นรูปนักเรียนนับเอาได้เลยนะคะ ดูซิครูสมมติครูจะนับเอานะคะ จากจุดนี้มาหาจุดนี้ที่เราหาพิกัดได้ง่าย ๆนะคะเดลต้า x ก่อนโทษเดลต้า y ก่อนเราก็ต้องไปดูตามแกน y ว่าจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งเนี่ย มันเดินทางตามแกน y กี่หน่วย แล้วค่อยเดินทางตามแกน x กี่หน่วยนะคะนักเรียนลองดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เดินทางจากจุดนี้ขึ้นมาข้างบน แปลว่าบวก3เพราะว่าเดินขึ้นข้างบน แปลว่าบวก3จากนั้นไปขวาเดินไปขวาอีก2หน่วย ก็แปลว่าบวก2ก็แปลว่าบวก2เพราะฉะนั้นความชันข้อนี้ก็เป็นอะไรลูกเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นั่นก็คือ3ส่วน2นะคะ เพราะความชันข้อนี้เป็น3ส่วน2สังเกตความชันเป็นบวกใช่ไหมคะ มันขึ้นไปอย่างเงี้ย ความชันมันเป็นบวก เป็นฟังก์ชันเพิ่มนั่นเอง เพราะเรียนฟังก์ชันมาแล้วนะคะ เอาละ อีกจุดหนึ่งละคะ จากจุดนี้มาหาจุดนี้ ดูเดลต้า x ก่อนนะคะ ดูเดลต้า x ก่อน เอ้ย ดูเดลต้า y ก่อน โทษที โทษที ดูเดลต้า y ก่อน ลงมาถึงนี่ เดลต้า y นะคะ ว่ามันแหงนตามขึ้นไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็เดินทางมานี่ มานับกัน อันนี้ลงข้างล่าง ลงข้างล่างนะคะ ลูกศรครูลงข้างล่างนะคะ กี่หน่วยลูกลงข้างล่าง ลบนะ 1 2 3 4 5 6 ลบ6 ลบ6จากนั้นไปทางไหน ไปทางขวา ไปทางขวาก็แปลว่าบวก 2นะคะ บวก2เพราะฉะนั้นความชันที่บอกว่าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เนี่ย ความชันก็เลยเป็นลบ6ส่วน2ซึ่งก็คือลบ3นั่นเอง สังเกตรูปเส้นตรงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะ x เพิ่ม y ลดเป็นฟังก์ชันลดนะคะ สังเกตความชันก็ติดลบ สังเกตไปด้วยทั้งรูปกราฟทั้งความชันนะคะ เพื่อที่จะสรุปความสัมพันธ์ นะคะเพราะฉะนั้นสูตรของการหาความชันก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าโจทย์ให้มาตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้นักเรียนมาเป็น จุด2จุดเนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็น x 1 y 1ตรงนี้ก็เป็น x 2 y 2ค่ะลูก นะคะ ความชันสัญลักษณ์คือ m ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะคะ y 1ลบ y 2เป็น10ลบ14หารด้วย x 1ลบ x 2 8ลบ7ก็จะกลายเป็นลบ4ส่วน15อันนี้คือความชัน ความชันเป็นลบเป็นฟังก์ชันลดนะคะ เป็นฟังก์ชันลดข้อนี้ หาลักษณะเดียวกันลองหาดูนะคะ ข้อที่4เขียนดู ตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่ลูก1ลบ2หารด้วยลบ3ลบกับลบ17ลบ3ไปถึงลบ17ข้อนี้ก็จะได้ลบ1ส่วน14ลบ1ส่วน14เท่ากันไหมนะคะเพราะเราได้แล้วนะ สูตรความชันก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x หรือ y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2นะคะลูกได้แล้วนะคะ มาดูค่าของความชันที่เราสังเกตดูเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นเส้นในแนวนอนมันไม่ได้ชันเลยลูกมันไม่ได้ชันเลยนะคะเพราะความชันตรงนี้จะเป็น0นะคะถ้าความชันมันขึ้นไปเป็น x เพิ่ม y เพิ่มเนี่ยแปลว่าความชันเป็นบวกความชันเป็นบวก แล้วถ้ามันลดลง x เพิ่ม y ลดความชันเป็นลบนะคะส่วนถ้ามันตรงอย่างเงี้ยมันตรง แบบเป็นเส้นในแนวตั้งเส้นแกน y เส้นในแนวตั้งเนี่ยนะคะ vertical line เนี่ยนะคะความชันจะหาค่าไม่ได้ทำไมหาค่าไม่ได้ลูกเพราะว่าถ้าสมมุติจุดนี้นะคะเป็น x y 1จุดนี้เส้นในแนวตั้งค่า x จะเท่ากันเนาะเป็น x y 2เส้นในแนวตั้งค่า x มันจะเท่ากัน ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความชันตรงเนี้ย y 1ลบ y 2หารด้วย x ลบ x เพราะค่า x มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น y 1ลบ y 2หารด้วย0การหารด้วย0อะไรลูก หาค่าไม่ได้ หารด้วย0หาค่าไม่ได้นั่นเอง ก็คือหาค่าความชันไม่ได้ ถ้าเป็นเส้นในแนวตั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความชันเนี่ย เราเอาไปดูอะไรได้บ้างในด้านเลขาคณิตนะคะ สามารถที่จะ ตรวจสอบการขนานหรือตั้งฉากของเส้นตรงได้ ก็คือเส้นตรงที่มันขนานกันเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยขนานกันเนี่ยนะคะ ความชันมันจะต้องเท่ากันนะคะ เพราะสัญลักษณ์คือ L1 ขนาน L2 L คือ line เส้นที่1ขนานกับเส้นที่2ก็ต่อเมื่อความชันเส้นที่1เท่ากับความชันเส้นที่2นะคะ ครูเชื่อมด้วยอะไรสังเกตก็ต่อเมื่อ แปลว่าจริงทั้งไปและกลับ นั่นคือถ้านักเรียนมีเส้นตรง2เส้นขนานกันแล้ว นักเรียนจะได้ว่า m1 เท่ากับ m2 และถ้านักเรียนมีว่าความชัน2ความชันเท่ากัน ก็จะได้ว่าสรุปได้ว่าเส้นตรง2เส้นนั้นขนานกันนะคะ อีกอันนึงเส้นตรงที่1 L1 สัญลักษณ์ตั้งฉากคือแบบนี้นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรงที่2ก็ต่อเมื่อความชันของ2เส้นนั้นคูณกันแล้วเป็นลบ1คูณกันแล้วเป็นลบ1นะคะ เช่นถ้าเส้นหนึ่งชัน8ตัวที่คูณกันแล้วมันได้ลบ1มันจะได้เป็นอะไรลูกลบ1ส่วน8ใช่ไหมคะ ก็คือตัวที่จะตั้งฉากกันความชันคูณกันต้องเป็นลบ1นะคะ เอาละทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อนี้บอกว่ายังไง จงพิจารณาว่า A B C เนี่ย จุด3จุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือเปล่า อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือเปล่า นักเรียนคะครูบอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าถ้าจุดที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ไม่ว่าเราจะดูตรงไหนเนี่ยนะคะ ความชันแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันจะต้องเท่ากันเสมอนะคะเรามาพอดจุดก่อนเนาะดูลักษณะก่อน A -1 3 B 1 2 C 6 0อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือเปล่านะคะ โค้งซะงั้น ก็อาจจะนะ ก็อาจจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพิสูจน์ดูว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกันจริงหรือเปล่านะคะ จุดทั้ง3อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เมื่อความชันของ AB เท่ากับความชันของ BC นั่นคือตอนนี้ครูจะดูว่าความชันของ AB กับความชันของ BC ตรงนี้เท่ากันไหมนะคะ เท่ากันไหมนะคะ เมื่อสองอันนี้เท่ากัน เพราะเดี๋ยวเรามาหาความชันของ AB ก่อน ความชันของ AB ก็คืออะไรลูก y 1ลบ y 2หาร x 1ลบ x 2นะคะ y 1ก็คือ3ลบ2ส่วนด้วยลบ1ลบ1นั่นก็คือได้เป็น1ส่วนลบ2ก็คือลบ1ส่วน2นั่นเองความชันของ AB ต่อไปมาดูความชันของ BC ความชันของ BC ก็คือดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ y 1ลบ y 2ก็เป็น2ลบ0หารด้วย1ลบ6ออกมาก็จะเป็น2ส่วนลบ5ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าความชัน AB ไม่เท่ากับความชัน BC ไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น จุด A จุด B จุด C ไม่อะไรลูก ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเราดูความชันอันนี้ได้อะไรลูกลบ1ส่วน2อีกอันนึงลบ2ส่วน5มันไม่เท่ากัน จริงๆเราดูจากรูปเราก็ดูได้ถ้าสเกลเราแม่นนะคะ ถ้าสเกลเรามันแม่นเป๊ะมันนับได้ง่ายๆนะคะ เพราะมันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันได้ความชันแต่ละช่วงมันต้องเท่ากันหมดเลย มันต้องเท่ากันหมดเลยนะคะ ตัวอย่างที่2ต่อไปมาดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3นะคะ จงพิจารณาว่า ABC เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่านะคะเราจะดูว่าเป็นมุมฉากไหม แปลว่ามันต้องมีมุมมุมหนึ่ง90องศาแหละใช่ไหมมันต้องมีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉาก เดี๋ยวเรามาพอดจุดก่อนนะว่ามุมไหนมันน่าจะเป็นมุมฉากนะคะ A ลบ1 6 A ลบ1 6 B 0 3 B 03 C 15นักเรียนวาดไปพร้อมๆกับครูเลยนะ C 15ถ้าครูขยายออกมาครูได้จุด3จุด จุด3จุดลากเส้นตรงเชื่อมต่อกัน มันก็จะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งสามเหลี่ยมรูปหนึ่งตอนนี้ไม่รู้แหละว่ามันจะฉากหรือเปล่านะคะแต่ถ้ามันฉากมุมที่น่าจะฉากน่าจะเป็นมุมไหนลูกน่าจะเป็นมุม C น่าจะเป็นมุม C นะคะถ้ามันจะเป็นมุมฉากนะคะ การที่มันจะตั้งฉากกันแปลว่าอะไรลูกแปลว่าความชันคูณกันต้องเป็น -1 นะคะทีนี้พอเรารู้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นมุมฉากแปลว่า คูณกันความชันคูณกันจะต้องเป็น -1 แปลว่านักเรียนจะต้องหาอะไรลูกหา MAC ความชันของด้าน AC กับ M อะไรคะ M ของด้าน BC นะคะความชันของด้าน BC เมื่อกี้เราว่า ถ้ามัน ตั้งฉากกันความชันคูณกันต้องเป็น -1 นักเรียนลองดู MAC ก่อน C มีพิกัด 15โอเค หาความชันนะคะ ก็จะได้เป็น y 1ลบ y 2หารด้วย x 1ลบ x 2นักเรียนคล่องหรือยัง ก็ได้1ส่วนลบ2ทีนี้ BC B มีพิกัด 03 นะคะ BC y 1ลบ y 2 5ลบ3ส่วนด้วย1ลบ0ก็จะออกมาเป็น2เป็น2ส่วน1ก็คือ2นะคะ เราลองมาพิจารณาดูซิว่า MAC คูณ MBC แล้วมันได้เท่าไหร่ มันได้1ส่วนลบ2คูณ2ใช่ไหมลูก ตัดทอนเหลืออะไรคะ เหลือลบ1นะ เราก็บอกได้เลยว่าเพราะว่าความชัน2ที่นี้มันคูณกันได้ลบ1เพราะฉะนั้น AC เลยตั้งฉากกับ BC ความชัน2เส้นนี้คูณกันได้ลบ1เพราะฉะนั้น2เส้นนี้ตั้งฉากกัน พอมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากเราเลยสรุปได้ว่า ABC เนี่ยนะคะ เป็นอะไรลูก เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก โอเคนะเพราะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก นะคะอันนี้ตัวอย่างที่3โอเคทีนี้มันก็จะมีแบบฝึกหัดให้เราฝึกทำให้เราฝึกทักษะนะคะออกมาดูกันว่า โจทย์เนี่ยนะคะมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะคะออกมาในลักษณะอันไหนได้บ้างนะ ก็จะเป็นแบบฝึกให้นักเรียนฝึกทำนะคะเรียนฝึกทำก่อนนะถ้าเราติดหรือเรามีปัญหาอันไหนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะคะดูแล้วก็ทบทวนวันคลิปนี้ก็จะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ